ขอกราบสวัสดีครับทุกๆท่าน คลิปนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาสอนการทำสายคล้องกระเป๋าด้วยเส้นพลาสติกและถักตะกร้อ และทั้งสองอย่างนี้ผมจะสอนวิธีใส่ให้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว ฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มสานตะกร้อกันก่อนนะครับ อันดับแรกให้เราตัดเส้นพลาสติกมา2เส้น ขนาดความยาวจะอยู่ที่ 70 เซนติเมตร และต่อมาให้เราหักแบ่งครึ่งทั้ง2เส้นตามในคลิปเลยครับ เมื่อเราหักแบ่งครึ่งเป็นอันเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำตรงรอยที่เราหักทั้งสองเส้นมาคล้องกัน ผมจะพยายามทำช้าๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูชัดๆและทำตามได้ทันครับ เมื่อนำทั้งสองเส้นมาคล้องกันแล้ว ให้เรานำเส้นบนทางด้านซ้ายมือ พลิกลงไปสอดไว้ด้านล่างตามในคลิปเลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำเส้นที่อยู่ด้านล่างขวามือพลิกขึ้นมาไว้ด้านบน แล้วนำไปสอดไว้ด้านล่างของเส้นที่เรานำไปไว้ด้านล่างก่อนหน้านี้เลยครับ ดูกันอีกรอบนะครับ ต่อมาให้เราเริ่มจากเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้ทำเหมือนเดิมเลยครับ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด5รอบนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำมาจนครบทั้งหมด 5 รอบแล้วนะครับ ต่อมาให้เราสอดเส้นพลาสติกให้ตรงตามช่องของมันเลยครับ ให้เราสอดไปตามช่องของมันประมาณ 2-3 ช่องเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นและกระชับนั่นเองครับ เมื่อเราสอดจนได้รอบจนครบทั้งหมดทั้ง4เส้นแล้ว ต่อมาให้เราทำการดึงเส้นพลาสติกทั้ง4เส้นให้แน่นและกระชับ และให้เราสังเกตตัวของตะกร้อ พยายามอย่าให้เกิดช่องว่างหรือมีรู หรือทำการดึงให้รูเล็กที่สุด เพื่อความสวยงามนั่นเองครับ และในส่วนเส้นพลาสติกทั้ง4เส้นนั้น ให้เราแยกออกมา2เส้นให้อยู่ในลักษณะ1คู่ แล้วให้เราพลิกและสอดแนบให้อยู่ในลักษณะเป็นคู่ เพื่อที่เราจะได้นำไปติดตั้งที่ตัวของกระเป๋านั่นเองครับเราจะพลิกเส้นพลาสติกขึ้นไปแล้วสอดแนบลงมาแบบนี้นะครับ เรามาดูกันอีกรอบนะครับและในจำนวน2เส้นที่เหลือ ให้เราตัดและสอดเก็บรอยที่เราตัดได้เลยครับถ้าเราพบปัญหาในการสอดเก็บลำบาก ให้เราใช้กรรไกรเล็มด้านข้าง จะทำให้เราสอดเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนในส่วนตะกร้อของเรา ต่อมาเรามาเริ่มวิธีการติดตั้งตะกร้อในตัวกระเป๋ากันเลยนะครับ ต่อมาให้เราสังเกตจากโคนที่จับหูของกระเป๋าทั้งสองข้าง แล้วให้เราหาจุดศูนย์กลางระหว่างหูของกระเป๋า เมื่อเราได้จุดศูนย์กลางแล้ว ให้เรานับเส้นแนวนอนจากขอบกระเป๋าลงมา 5 เส้น เสร็จแล้วให้เรานำเส้นพลาสติกของตะกร้อทั้งสองเส้น สอดลงมาตรงจุดศูนย์กลางตามช่องของเส้นแนวตั้งได้เลยครับ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ เราจะทำการสอดลงมาแค่2ช่องเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการบิดเส้นพลาสติก สอดออกไปทางด้านซ้ายและทางด้านขวาตรงช่องของเส้นแนวตั้งครับ และขั้นตอนนี้เราจะทำเหมือนขั้นตอนใส่หูกระเป๋านั่นเองครับ และต่อจากนั้นให้เราบิดเส้นพลาสติก แล้วสอดลงมาตามช่องแนวตั้งตามในคลิปเลยครับ และหลังจากนั้น ให้เราสอดเส้นพลาสติกในส่วนที่เหลือลงมาอีก 2-3 ช่อง และในส่วนปลายที่เหลือ ให้เราตัดออกแล้วสอดเก็บให้สวยงามตามในคลิปเลยครับ และในที่สุดในส่วนของตะกร้อก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เป็นอย่างไรบ้างครับ พอจะทำตามกันได้ไหมครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มทำสายคล้องกันต่อเลยนะครับ อันดับแรก ให้เราตัดเส้นพลาสติกมา1เส้น ในความยาวนั้นจะอยู่ที่ 140 เซนติเมตร จากนั้นให้เราใช้กรรไกรเล็มด้านข้างออก 2-3 มิลลิเมตร เพื่อเป็นการไม่ให้สายคล้องนั้นใหญ่จนเกินไป เมื่อเราทำการเล็มด้านข้างจนเสร็จแล้ว จากนั้นเส้นพลาสติกในส่วนที่เหลือ ให้เราผ่าตรงกลางให้เท่าๆกันนะครับ เราจะไม่ทำการผ่าเสียจนหมดทั้งเส้นนะครับ เราจะเหลือเอาไว้สักประมาณ 15 เซนติเมตร ณ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการผ่าเส้นพลาสติกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็จะเหลือในส่วนปลายเอาไว้ประมาณ 15 เซนติเมตร เพื่อที่จะนำไปติดตั้งในตัวของกระเป๋านั่นเองล่ะครับ ต่อมาวิธีการถักสายคล้อง ให้เราจับเส้นพลาสติกด้านที่เราเหลือไว้ 15 เซนติเมตร จากนั้นให้เรานำเส้นที่เราผ่าเอาไว้ทางด้านซ้ายมือ โค้งเป็นบ่วงเข้าหาตัวตามในคลิปเลยครับ และหลังจากนั้นให้เรานำเส้นที่เราผ่าทางด้านขวามือ หมุนอ้อมไปทางด้านซ้ายมือ จากนั้นให้เราทำเป็นบ่วง มาสอดใส่บ่วงที่อยู่ด้านบน เสร็จแล้วให้เราดึงปลายเส้นที่เราผ่าทางด้านซ้ายมือลงให้แน่นครับ ต่อมาให้เรานำปลายเส้นที่เราดึงลงเมื่อสักครู่นี้ กลับมาทำเป็นบ่วง เพื่อมาสอดใส่บ่วงที่อยู่ด้านบน เสร็จแล้วให้เราดึงปลายเส้นที่เราผ่าด้านขวามือลงให้แน่น ดังนั้นเราจะถักแบบนี้กลับไปกลับมา จนได้ความยาว 22 เซนติเมตรครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถักมาจนความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 เซนติเมตรครับ วิธีต่อมาให้เราดึงบ่วงออก เส้นที่เราดึงบ่วงออกนี้เราจะเก็บเอาไว้นะครับ เราจะไม่ตัด จากนั้นให้เราพลิกสายคล้องขึ้น แล้วให้นำเส้นที่เราผ่าอีกหนึ่งเส้น สอดเก็บไปตามช่องตามในคลิปเลยครับ ให้เราสอดเก็บไปสัก 2-3 ช่อง แล้วตัดออกตามในคลิปเลยครับ หรือถ้ามันสอดยากจนเกินไป ให้เราใช้กรรไกรเล็มที่ปลายให้มันเล็กๆ วิธีนี้จะทำให้เราสอดง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าวิธีนี้เรายังสอดไม่ได้ ให้เราใช้อุปกรณ์ที่มีปลายแหลมเช่นมีดพับช่วยงัด วิธีนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะเลยล่ะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สอดเก็บมาจนแน่นจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ และที่เหลือในส่วนปลายให้เราตัดออกได้เลยครับ และในที่สุดสายคล้องของเราก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเริ่มขั้นตอนในการใส่กันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราหาจุดศูนย์กลางระหว่างของหูกระเป๋าเช่นเดิมเลยครับ ต่อมาให้เรานำปลายสายคล้อง แทงลงมาตรงจุดระหว่างกลางของเส้นแนวตั้ง โดยใช้เส้นเล็กไว้ด้านใน แล้วใช้เส้นใหญ่ประกบไว้ด้านนอก ต่อจากนั้นให้เราแทงลงมาให้ได้2ช่อง เสร็จแล้วให้เราบิดสายคล้องแทงออกทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเพื่อทำการล็อกให้แน่นตามในคลิปเลยครับ และในส่วนปลายสายคล้องที่เหลือ ให้เราตัดและเก็บซ่อนให้เรียบร้อยตามในคลิปเลยครับ และในที่สุดกระเป๋าใบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน และผมหวังว่า ทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และโอกาสหน้า ถ้าผมได้ทำตะกร้าหรือกระเป๋าลายสวยๆ ผมจะนำมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ